อ้าว นี่คือการทดสอบ มันดีขึ้นหน่อยก็ดีนะ ปิดพัดลมก่อนก็ได้ ปิดพัดลมเพื่อไม่ให้เสียงมันเข้า นี่คือการทดสอบเท่านั้น คือ เอ้ย แล้วนี่ก็ แล้วแค่อยากจะนี้นิดหน่อยอ่ะ เป็นครั้งแรกที่ทำคลิป จริงๆ สาเหตุที่ทำคลิปนี้ก็เพราะอยากทำเพื่อพ่อ แล้วก็อยากทำคลิปคนอื่นๆ อย่างบางคนที่เป็นเด็กเขาก็ทำได้ เพราะปัจจุบันนี้การเรียนที่โรงเรียนสำหรับฉันมันดูไม่สนุกเลย อยู่โรงเรียนก็โดนคนแบบบางทีเพื่อนก็แบบกวนบ้าง บางทีเพื่อนก็ไอ้ที่หนักที่สุดก็คือโดนทำร้ายนั่นแหละ คือโดนเพื่อนที่โรงเรียนทำร้ายคาห้องเรียน คือครูสอนอยู่ แล้วครูไม่เห็นด้วยไงอีกเรื่อง คือแค่ไม่กี่นาทีนะ เพราะว่าไม่ได้อยากจะนานเท่าไหร่ มันคือการทดสอบ คือแค่อยากทำเพื่อพ่อนะ แต่ว่าถ้าคือ Roblox แล้วก็ฉันเล่น Daddy World ด้วย ปัจจุบันนี้ยังตัวอีเวนต์คือเกือบได้ครบ แต่เหลือแค่ตัวฟักทอง อันนี้เสียงไม่พอ อันนี้คือเสียงดังพอไหมเนี่ย คือปกติเวลาทำอะไรคือชอบพูดผิดบ่อยๆ อย่างเพนกวิน ก็ดันไปบางทีก็เผลอไปเรียกว่าเพนกวิน ที่ไม่ใช่เพนกวิน การออกเสียงแต่ละอันบางทีมันก็ยาก แล้วก็ขี้อายด้วย คือแบบสาเหตุต้องเลิกคือไม่คือแบบ คือมันอยู่ที่นี่แบบโดนกักตัวไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ค่อยได้ไปทะเล ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ จริงๆ ตอนแรกคืออยากจะทำคลิปแนวเล่น Daddy World หรือไม่ก็เกมเนี่ย มันชื่ออังกฤษ ออกเสียงเป็นไทยไม่เป็น เกมไหนนะ เกมนี้ เกมผมชอบ ไอ้ที่เรียกคือจะเรียกว่า Bee Swarm กับอีกเกมหนึ่งที่อยาก อันนี้ก็คือฮาโลวีนร้านอาหารแฟนตาซี กับป๊อปปรา ก็อีกเกมหนึ่งคือ 99 คืน ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ เพราะเวลาเล่นแบตมันหมดก่อนตลอด แล้วก็แมปนี้เหมือนกัน แต่ปัญหาคือ เวลาเล่นแมปนี้ทีไรชอบแหลก แล้วเคยคือ จริงๆ เคยทำเป้าหมายเป็นแบบราชาได้นะ แต่ว่า คือถ้าเล่นแบบมันจะมีเซิร์ฟที่แบบมีหนึ่งคนอยู่อะก็ แต่ปัญหาคือ ไอเซิร์ฟที่มีหนึ่งคนชีวิตมันโคตรสบายอะ อย่างนี้ไม่รู้เคยเจอห้องเคยเจอเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเว้ย noob แต่เขาแบบปกครองนานเกือบเกือบชั่วโมงอะ เกือบเกือบทั้งวันอะแต่ตอนเย็นๆที่แบบเย็นเกือบมืด เขาก็ตายก่อน ผมก็ได้เป็น เอาเป็นว่าเราไว้แค่นี้ก่อน เป็นแค่การทดสอบ แล้วก็ถ้าใครอยากพูดคุยก็พูดคุยได้นะ เป็นแค่การทดสอบ บาย